สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 7899 Channel X3 กันนะเมื่อนะมา วันนี้ก็ทุนหลักพันอีกเหมือนเดิมนะพอดีติดใจนะในเวลาดึกๆแบบนี้ ตี 2 1อะตีโอเคมาเริ่มมาเลยดีกว่านะ มา ขอปรับ bet แบบ ให้พอแบบไล่เกลือไปก่อนละกันนะวันนี้เดียว ขอ safe ๆแล้วกันนะ มาวันนี้ จะ safe ที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะเดี๋ยว ไว้มันได้จังหวะก่อนเดี๋ยว จัดทันทีทันใดไม่ต้องรอรีหรือว่ารีรอ เข้าเนื้อมาละนิดนึง เป็นธรรมดานะ ในการเล่นทุนหนักๆเนี่ย ไม่เข้าเนื้อก่อน ก็ไม่แตกหรอกเว้ย แต่ก็ไม่ได้มันอ่อนนะ <laughs> เข้าเนื้อมันนี่เข้าจน เคยตัวนะแมวท้องนะสามช่องเมียลุ้น scatter รอบนี้ โอ้โหมาจากหัววัน อ๋อ มาขนาดนี้เหรอ เอามา ไม่ใช่ว่า ไม่ดีต้องลุ้นว่าแตกไม่แตกอีกด้วย เพราะหลังมาแบบหลอกกันนะ หลอกตายใจ <laughs> แล้วก็ตบด้วยการแจกแมวไว้เยอะสุดท้ายก็โอ้โหคอมโบไม่มีอ่ะ เอาแมวมาทำไมฮะ โอ้โหมันซบจริง มา แมวน้องเป็นเกมที่ดีนะทำให้หัวร้อนเป็นประจำ <laughs> ถ้าขาดน้ำหนาวนี่แก้หนาวได้เลย เล่นแมวทองนี่ สุดจริงๆนะ2เปอร์เซ็นต์ครับคูณ16เห็นไหมตามที่ ผมบอกไว้ก่อนตอนก่อน scatter ที่เข้าโอ้โหแจกแมวมันดีดี มันจะแตกกับสวนทางกันนะ เอ้า แตกอยู่เอ้า แมวทองก็แจกเป็นนะครับผม โอ้โห341 บาทเงินรางวัลก้อนโตจ่ายมาสวยๆงามๆมา อายุเรามันที่500โอเค อย่างนั้นก็ใช้ได้วิรกดไม่แบบ เข้าเนื้อจนน่าเกลียดจนเกินไป หรือว่าแตกน้อยจนน่าเกลียดมา อย่างนั้นโอเคไหม มาลุ้น bet 20วันนี้ว่า bet 10ได้เท่านี้ก็โอ้ยโอ้โห2ระเบิล โอ้ ชอบเบิ้ลก็ไม่บอกนะว่าอยากทำตานมา bet 20ไปด้วย เดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> ไปต่อ96 บาท หวานเจี๊ยบเลยพ่อแม่พี่น้องมา โอเคคูณ2แล้วจังหวะนี้ โอ้โหคูณ2ไปแล้วจังหวะนี้มา2ตัวด้วย เอาละไหลแล้วเว้ย ไหลแล้วโอเครวยมาหรือเปล่า ยังไม่เข้ากระใสก็สวย มาไม่เป็นไร อย่างไรสิเปิดก็พอได้ลุ้นกันอยู่อะ ดูทรงก็นี้มันต้องเยอะกว่ารอบที่แล้วอยู่แล้วน่ะ โอ้โหครึ่งกระดาน แตกไปอีก ถาโถมา สวยนั่นแล้ว นั่นแล้ว ไม่คำตาล900 บาทหนึ่งๆไป เดี๋ยวว่ามาได้ดี โอ้โห ความจบครบสุดยังไหนเปิดสุดท้ายคูณ20นี่ สองสามวันนี้คือแมวนี่ค่อนข้างจะมาดีนะเวลาเข้าฟรีเกมทีไรอ่ะ อ๋อดอกซ้ายมันอีก720 บาท มาดูเงินรวมของเราดีกว่านะ แม่โอ้โห 2,000 นิดนิด หวานเจี๊ยบ ระบาดนี้มา เพิ่มเบ็ดเลยเดินเข้าไป ถึง 4,000 แล้วก็หวานหมูเลย เล่นง่ายสบายตูดจังหวะนี้ <laughs> นะก็อย่างที่ว่าเนาะ ช่วงที่มันมามันก็มา ช่วงที่มันเงียบมันเงียบซะเกิน 2-3 วันนี้ก็อย่างที่ผมว่านะว่าคือ scatter free game นี่แมวมาดีมากเพื่อนไม่ต้องห่วงเลยว่าแมวจะมาหรือไม่มามันมาแน่นอน แต่ไอ้ combo แตกการแตกมันอยู่เรื่องหนึ่งเลย จะแตกเลยไม่แตกโอ้โห ดอกนี้พันเลยโอ้โห bet 30ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาละเพื่อนนะ100เอ้ยไม่ใช่ 1,000 ว่ะเมื่อกี้ 1,100 เท่าไหร่ไม่รู้ จำเศษหลังไม่ได้ ไม่ <laughs> เป็นไรแต่ตอนนี้ขึ้นมา 5,000 แล้ว ธรรมดาแล้วดีอะ อุตส่าห์เล่นแบบ save cost bet แบบ ไม่ได้มากแบบลดผลได้อะ ก็ได้ save ตัวเองนิดหนึ่ง มาก็ต้องมาลุ้นลองมาดูเนาะ ช่วยท้ายเผื่อ มันก็สุ่มเสี่ยงนะที่มันจะดูดหรือไม่ดูดนะ เดี๋ยวดูทรงมาขนาดนี้มันน่าจะแจกเราแล้วมั้งนะ <laughs> โอ้ยคิวมาแล้วเปล่าแถว3นี่ไงจัดไปให้เสียบอกมาได้ดีไหมโดน คอสเตอร์ฟรีเกมใหม่สักทีผมเลิกเลย รู้สึกว่ากำลังขึ้นนะ แตกไม่มากแต่มันก็พอจ่ายอะเพื่อนนะ scatter free game อ่ะ คูณ6ปาไปเข้าแล้ว พลังแมวยังไงเหลือแถวแรก ยังไม่เข้าโอเคไหมไป มา มาเป็น50ไปเลยไหม นั่นแหละ อะไรมันเนี่ย แตกยากแตกเย็นขนาดนี้น้ำเพื่อน มา จัดไปให้เสียวมอมโอ้ยสุจิมานะโอ้โหเขาปั้นไปจังหวะนี้วายมา แตกไปเรียกว่าผมมา โหมาดีกำลังมาดีๆจ้ามาแล้วลงมาที่4,000เป็นที่ร้อยก็เดี๋ยวแล้วเพื่อน โอ้ มันอยู่ในขาลงจริงอะเนี่ย ดูดิ โอ้โห bet 50มันเอ้ย scatter มีลุ้นเพื่อน เอาละ โอ้อย่างนี้ ยังไม่เข้าโอ้เสียดายเจเลอร์ในมาแถว2มีแถว2บ้างเนาะ ไม่แตกแล้วมันลุ้นอีกครั้งหนึ่งมันพอแบบ มีสิทธิ์แบบเข้าหรือไม่เข้าอะไรแบบนี้โอ้โหเสียดายมาก <laughs> อีกสักทีหนำๆมา โอ้โห เหมือนเดิมเหมือน อะไรกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอะ Lucky neko ของเรา ได้แบบ bet 50มาเนี่ยโอ้โห จาก 5,000 ลงมา 3,000 ละเกินไปจานโอ้โห ไม่แตกเลยหัวหน้า มา อย่าเพิ่งท้อครับผมมา ถ้ามันเข้าก็น่าคุ้มเนี่ย โอ้โหทำไมมันดูดอะไรหนักขนาดนี้ bet 50โอ้โห ไม่ค่อยเล่นบ่อยว่ะ พักหลังๆก็มากสุด30 40นะ50ไม่ค่อยปรับเล่นเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่ามัน ดวงไม่สมพงษ์กับมันเท่าไหร่ โอ้ ท้อแท้ซะเหลือเกิน ไปดีกว่า bet 100ดีกว่า มาสุ่มเสี่ยงนิดหนึ่งแต่ก็น่า รู้สึกดีกว่า bet 50 bet 50ไม่ไหวจริงเพื่อน ดู2,000 กว่าละ ก็แต่ 5,000นะคิดดูอ่ะ <laughs> เกินไปไหมล่ะ โอ้ย นี่ไงโอ้โหนี่ไง 3,000 หนึ่งหนึ่งเพื่อนเพื่อน คูณ4 1 1อีก 1,000 คูณ6 1 1อีกไม่ถึงพัน แล้วก็ได้อยู่ หวานเจี๊ยบโอ้ย 4,500โอ้โหเป็นร้อย ไม่ธรรมดานะเนี่ย มา อ๋อจะได้ auto สักหน่อยดีกว่า ส่งท้ายด้วย auto ดีกว่าไหม auto 10เหลือเท่าไหร่แค่นั้นนะ ไม่โลภละพอใจแล้วไหม ให้กด auto เผื่อ scatter จะเข้า <laughs> ฝังมากจริง scatter bet 10โอ้ไอ auto 10ก็ค่อนข้างที่ยากนิดนึงนะอุ้ย400คุ้มอะ แถมอีก โอ้ย500เฮ้ยเป็นพันนะเนี่ย เฮ้ยทำไปเล่นนะ 1,030 บาท โอเคมา3 ไปสุดท้ายโอ้ scatter ฟรีไม่มาเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าคุ้มละโอ้ ก็ 7,000นะเมื่อน โอ้โหโต้10มันใช้ได้เนี่ย อ่ะแต่พอดีว่า เดี๋ยวมันดูดอีกเหมือน bet 50 <laughs> ดูดกันเกินโอ้โห ดูดไม่เอาทรงเลยพี่ยอดชาย อ่ะไปสำหรับวันนี้ก็ลาไปกับยอดนี้แล้วกันเนาะ 7,000 กลางๆนะ 7,600 บาทนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม